นี่ครับเรามา test รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นของ ลูกค้าเรานะครับ พี่ต่ายนะครับพี่ต่าย คันนี้ทำกับเรามาประมาณ 8-9 ปีแล้วครับ ตั้งแต่เป็นกล่อง พ่วง จนตอนนี้มาเปลี่ยนเป็น remap อย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมหัวฉีด 947 บอสแท้นะครับ แล้วก็กล่องคันเร่ง ของ ECU นะครับ Boost Speed Next นะครับ นี่นะครับ remap ก็จูนไปหลักร้อยเหมือนเดิมครับ ดูแลจนขายรถครับผม ขายรถเปลี่ยนมือถือว่าจบการรับประกัน ครับ เดี๋ยวเรามา test ให้ดูครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา test รถตู้ พี่ต่ายนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่เรานำเสนอไปแล้วว่ามี remap แล้วก็กล่อง Boost Speed Next นะครับ รถก็ใช้งานมาแล้ว 827,198 กิโลนะครับ คันนี้ผมดูแลตั้งแต่ออกรถมานะครับ ก็ หลายปีพอสมควรครับ มาดูนะครับ ขับไปด้วย ถ่ายไปด้วย เหยียบยกเหยียบยกนะครับ พอแล้วครับผม ต้องมาสัมผัสนะครับ ใช้วิ่งเข้าขบวนนะครับ 103 104 ยืน ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม